จะต้มกาแฟด้วยเตาถ่าน และแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ น้ำพริกปลาจี่พร้อมผักสดผักลวกก็มาจ้า ลวกบรอกโคลีกับกะหล่ำปลี ใส่เกลือชมพูไปก่อนนิดหน่อย น้ำเดือดก็เอาผักลงค่ะ ปิดฝาไว้ รอน้ำเดือดอีกรอบ ใส่ไข่ลงไปต้มด้วยสองฟองจ้า สุกแล้วเทน้ำร้อนออก ราดไปด้วยน้ำเย็นจัดๆไปเลยจ้ะแม่ กล้วยปิ้ง ฟักทองปิ้ง ที่ปิ้งเตาถ่านก็มาวางด้วยกัน วางเรียงกับผักสดไปอีก สองจานไปเลยจ้า หน้าตาดีมาก จากนั้นพริกเอยกระเทียมเอยปลาเอยที่ปิ้งไว้กับเตาถ่านเริ่มสุกแล้ว เติมเกลือชมพูไปนิดหน่อย ใส่ครกรวมกัน เครื่องปรุงแค่สี่อย่าง แล้วก็โขลกโขลกโขลกเท่านี้ก็อร่อยถึงใจเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ชูรสหรือผงปรุงรสใดๆ เครื่องปรุงอย่างเดียวคือเกลือหิมาลัยสีชมพูจ้ะแม่ ไม่ต้องโขลกละเอียดมาก พอแหลกพอแหลก ปลาตัวใหญ่ได้น้ำพริกปลาจี่ตั้งสองถ้วย มามะ มารวมกัน มารวมตัวกันเร็ว ทำทั้งที กินกันทั้งวันไปเลย ไม่ได้กินคนเดียวด้วยนะ คนเดียวไม่หมดแน่ๆ ต้องมีคนมาช่วยกินจ้า หน้าตาดี แถมอร่อยถูกใจสุดๆไปเลยค่ะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ